ในป่าไผ่ม่วงเสียงสงบเป็นปกติ แต่ละวันปีศาจหมีดำก็นำผักมาหลันผสมน้ำส้มสายชู แล้วคลุกกับหน่อไม้ และดื่มสุราใบไผ่ที่ตนเองหมัก ชีวิตใกล้จะจืดชืดเต็มทีแล้ว ในวันนี้ ธิดาพญามังกรพาสุทนกุมารมาเยี่ยมเยียนกระทันหัน เขาลนลานจนรีบเก็บถ้วยชามพยายามซุกซ่อนไว้ ธิดาพญามังกรกลอกตาเอ่ยถามว่า งานที่พระโพธิสัตว์พูดกับเจ้าเมื่อหลายวันก่อน เจ้าตัดสินใจแล้วหรือยัง ปีศาจหมีดำไม่ตอบ เพียงแต่หาตลับหนึ่งจากในหีบ แล้วยื่นไปตรงหน้าธิดามังกร สุทนกุมารแย่งมาและเปิดออกดู เป็นขนมน้ำตาลปั้นเซียนขี่สิงโต ซึ่งราดด้วยน้ำตาลเคี่ยวน้ำผึ้ง ดูสดใสแวววาว เมื่อวานมีพิธีทางศาสนา บนสุดของงานเลี้ยงอาหารเจ มีขนมน้ำตาลปั้นซึ่งสะอาดและสะดุดตาที่สุด ข้าจึงตั้งใจเก็บไว้โดยเฉพาะ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อท่าน เจ้ารู้งั้นหรือว่าข้ากินหรือไม่กินขนมน้ำตาลปั้น ของแค่นี้เก็บไว้ให้พวกเด็กน้อยเถิด สุทนกุมารได้ฟังดังนั้นก็หมดความสนใจ ยัดตลับกลับเข้าไปในอ้อมอกของปีศาจหมีดำทันที ธิดาพญามังกรจึงได้หัวเราะอย่างดูถูกเหยียดหยาม เมื่อทราบว่าตนเองทำให้เสียบรรยากาศ ปีศาจหมีดำจึงกล่าวอย่างเยินยอว่า ข้าตั้งใจจะรับใช้ แต่ความสามารถนั้นธรรมดา เรื่องใหญ่เช่นนี้เกรงว่าจะทำได้ไม่ดี ธิดาพญามังกร กล่าวตอบว่า พวกเรา จะไม่รู้เรื่องนี้ได้อย่างไร วางใจเถิด จะมีคนที่ดุร้ายกว่าเจ้าโหดเหี้ยมกว่าเจ้านำอยู่ข้างหน้าแน่นอน ไม่มีผลงานย่อมไม่สมควรรับรางวัล หากเป็นเรื่องที่ยากแก้ไข คงไม่อาจรับหน้าที่ได้ มีพระโพธิสัตว์จัดการให้อยู่แล้วจะมีเรื่องที่ยากแก้ไขได้อย่างไร ท่านอย่าหลอกข้าเลย พระโพธิสัตว์บอกให้ข้าทำสมาธิอยู่ที่นี่ แล้วจะจัดการแทนข้าอีกได้อย่างไร ธิดามังกร กล่าวด้วยสีหน้าว่างเปล่าว่า ใหญ่เจ้าถึงได้ไร้ความกล้าเช่นนี้ ครั้งนี้เป็นโอกาสวาสนาอันดี คนแย่งกันไปไม่หวาดไม่ไหว เพียงเพราะพระโพธิสัตว์ประสงค์จะเลือกคนใกล้ตัวที่ไว้ใจ ถึงได้เลือกเจ้ามา เจ้าไม่เข้าใจหรือ ปีศาจหมีดำไม่กล่าววาจาใดอยู่นาน ธิดาพญามังกรจึงหมดความอดทน ความทะเยอทะยานสักนิดก็หามีไม่ พอพอพอ ข้าจะแจ้งพระโพธิสัตว์แทนเจ้าเอง พี่สาวพี่สาว ข้าไม่ได้หมายความเช่นนั้น ข้าไปข้าไป เมื่อแลเห็นว่าแววตาปีศาจหมีดำ เต็มไปด้วยความกระตือรือร้น ธิดาพญามังกรจึงได้กลอกตาอีกครั้ง ทิ้งสุทนกุมารไว้และบินจากไป เห็นนางไปไกลแล้ว สุทนกุมารจึงรีบซักถามว่า เป็นงานเช่นไรกันแน่ ข้าอยากไป เจ้ารายงานพระโพธิสัตว์แล้วพาข้าไปด้วยสิ เป็นงานสำคัญบางอย่าง แต่เมื่อครู่เจ้าก็ได้ยินแล้ว พระโพธิสัตว์ไม่ให้เจ้าไป เจ้าอย่ามากวนข้าอีก อย่าพลอยทำให้ข้าเสียโอกาสวาสนาไปด้วย หลายวันต่อมา ปีศาจหมีดำเก็บข้าวของเรียบร้อย คว้าทวนผู้นินเตรียมออกเดินทางไกล สุทนกุมารเฝ้าอยู่นอกป่าไผ่มาหลายวันแล้ว จึงรีบเร่งตามเข้าไป และโวยวายอยากเดินทางไปกับเขาด้วย ปีศาจหมีดำเปลี่ยนท่าทีไปจากปกติโดยสิ้นเชิง กล่าวเตือนว่า สุทนกุมาร พระโพธิสัตว์กำชับไว้ ให้เจ้าอยู่ที่นี่อย่างสงบ ครั้งนี้บิดาเจ้าก็ถูกบังคับไปออกศึกเช่นกัน เห็นได้ชัดว่ามันอันตราย ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เขาลูบรัดเกล้าต้องห้ามบนหน้าผาก ถอนหายใจและกล่าวว่า เอาชีวิตไปทิ้งเพื่อถอนรัดเกล้า มันก็ไม่คุ้มเสียแล้ว เมื่อกล่าวจบเขาก็สั่นกายและแปลงเป็นวายุนิน หลบหนีไปอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจเสียงร้องเรียกของสุทนกุมาร หลังจากนั้น สุทนกุมารเฝ้ารอเขาอยู่นอกป่าไผ่ม่วงเป็นเวลานาน ก็ไม่เคยเห็นเขากลับมาอีกเลย เมื่อหวนคิดกลับไปหลังผ่านมาแล้ว ก็พบว่านั่นคือครั้งสุดท้ายที่เขาได้พบกับปีศาจหมีดำณทะเลใต้ ป่าไผ่ม่วงยากสงบใจโลกี เสียงธรรมนี้ยังไม่อาจพาแปรผัน รู้โอกาสใช่ว่าจะฉลาดทัน ถึงทราบว่าชะตานั้นไม่ช่วยเลย ปีศาจหมีดำ